มาครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูทีมงานสิงโตเงินนะครับ โอ้แล้วล่ะ เป็น sk 200นะครับกันใหญ่ๆเลย โอ้ประคำประคำ เจลิงนะครับ กรมที่สร้างหมู่บ้านจัดสรร มีสองคันครับอีกคันหนึ่งอยู่ข้างในนู่นครับ นี่ ฟอร์ดเรนเจอร์ เขาตากดินหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ เขาตากดินใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นธงเขตนะครับ อุ้ย อยู่ใกล้ๆเสียว เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสระเก่านะครับเป็นหนองน้ำเก่า อันนี้ก็ทำอะไรครับ อันนี้ก็ทำอะไรครับเนี่ย ฮะ ปัดล้อ ปัดทำไมครับ ปัดทำไม อะไรนะ กัน โอ้ใกล้เสร็จแล้วครับดูหน้างาน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับผม